วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ เอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม วันนี้ผมพามาเยี่ยมชมที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงครับ ซึ่งวันนี้ผมพามาดูที่นานะครับที่นา ซึ่งที่นาแปลงเนี้ยที่ผมที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเลยนะครับผม เอ่อที่นาแปลงเนี้ย หกไร่ซ่องงานสี่สิบตารางวา อยู่ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ที่นาแปลงเนี้ยหกไร่ซ่องงานสี่สิบตารางวาเนี่ย ค่ายไร่ละ สามแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพันบาท ราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทต่อไร่เนี่ยค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้นะครับโฉนดเป็นครุฑแดงนอซ่อซี่จอ ก็จะเป็นที่นาที่เราเห็นเลยคือตอนนี้ที่เราเห็นตรงเนี้ยมันเป็นเอ่อดอกหญ้าขึ้นเพราะว่า เอ่อคนทำนาตอนนี้คือเขาปล่อยให้เป็นลูกข้าวขึ้นแล้วเขาก็เอ่อไม่ได้เข้ามาดูแลมันก็เลยเป็นเอ่อต้นดอกหญ้าขึ้นในนานะครับแต่ที่จริงอ่ะเป็นที่นาสวยอยู่เนี่ยเราจะเห็นแปลงค้างนะครับถ้าเราทำนาก็จะเป็นอย่างเงี้ย คือตอนเนี้ยเอ่อคนที่บอกค่ายที่เอ่อเจ้าของที่บอกค่ายที่ดินแปลงเนี้ยคือตอนเนี้ยเขาจะไม่ทำอะไรกับที่นาแปลงนี้แล้วคือ ตั้งใจบอกค่ายที่ดินแปลงนี้นะครับก็เลยไม่ทำอะไรคือไอ้ตรงเนี้ยก็คือเป็นต้นข้าวเป็นตอข้าวที่ขึ้นเก่าขึ้นมาก็จะเกี่ยวไปนะครับก็ตอนนี้เม็ดข้าวมันก็เรื่องแล้วแต่เราดูแปลงข้างนี่ครับถ้าเราทำมันก็จะเหมือนแปลงเนี้ยนะครับเนี่ย นี่นะครับ ซึ่งที่นาแปลงเนี้ยที่ผม ที่เราพามาดูเนี่ยวันนี้นะครับหกไร่ซ่องงานสี่สิบตารางวาเนี่ย ก็เนี่ยตามคันที่ผมเลยนะครับคือคันเนี้ย เอ่อบริเวณนี้นะครับ ด้านท้ายเราก็จะไปติดต้นไม้ต้นสูงนู่นนะครับน่ะ ต้นไม้ต้นสูงนู่นนะครับ ที่นาแปลงดีดูง่ายครับขอบเขตคือ ตรงนี้เป็นคันนา คันนาระหว่างแปลงนี้กับแปลงนี้นะครับก็คนละครึ่ง ส่วนแถบนู้นก็จะติดกับบ้านคนนะครับแล้วก็จะติดกับส่วนบ้านคนก็คือแถบนู้นนะเออบ้านอีกหลังก็จะล้อมรั้วหมดแล้ว นะครับจะเป็นครอบต้นมะพร้าวครอบกล้วยคือของเราสุดตรงนั้นนะครับ แนวข้าง ส่วนด้านหน้าที่ดิน เราจะไปติดถนนลาดยางนะครับด้านหน้าที่เราติดถนนลาดยางนะครับ ซึ่งลาดยางด้านหน้าที่รถส่วนกันได้นะครับลาดยางด้านหน้าที่เนี่ยถนนเนี่ยจะกว้างอยู่ราวประมาณ เก้าเมตร กว้างอยู่ประมาณเก้าเมตรนะครับแล้วก็ ไฟฟ้าน้ำประปาถึงและย่างอยู่เขตเทศบาลท่าเสด็จ ที่ดินแปลงนี้นะครับที่นาแปลงนี้นะครับเอ่อทำนาได้ปีละสองถึงสามครั้ง สองถึงสามรอบต่อปีนะครับ ถือว่าเป็นที่อุดมสมบูรณ์ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลยและย่างน้ำไม่ท่วมนะครับ น้ำไม่ท่วม คือเหมาะกับทำการเกษตรครับเหมาะกับทำการเกษตรแล้วก็มาปลูกบ้านทำสวนแล้วก็เอ่อทำโคกน่องนานะครับ เพราะว่าบริเวณนี้เราจะเห็นนะครับเราติดกับเพื่อนบ้านเราจะมีเพื่อนบ้านอยู่ด้านหน้าที่เนี่ยเพื่อนบ้านนะครับที่ติดถนนลาดยาง ด้านข้างก็เป็นทุ่งนา แล้วอีกอย่างนะครับบริเวณนี้ไม่มีนะครับเอ่อพวกเหลาหมูเหลาไก่ เลือกกินใดๆมารบกวนนะครับคืออยู่ท่ามกลางธรรมชาติเราเห็นเนี่ย ที่เราเห็นในในคลิปเนี่ยนะครับที่ผมพามาดูเนี่ยลมจะพัดอยู่ตลอด คือบรรยากาศดีมาก แล้วแถวนี้อุดมสมบูรณ์ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ และเดินทางสะดวกสบายครับที่ดินแปลงเนี้ยคือเอาง่ายๆครับที่ดินแปลงนี้ดูง่ายๆครับขอบเขตก็คือด้านท้ายนะครับด้านท้ายที่ บางทีผมอาจจะเดินเดินไปไม่ถึงนะครับเดี๋ยวต้องเดินไปข้างหน้าอีกนะครับก็จากด้านนู้นนะครับที่เป็นขอบเขตเนี่ยด้านนู้นนะครับที่เราเห็นว่าเป็น ต้นมะพร้าวเนี่ยเราสุดเขตตรงรั้วของเข้าพอดีแล้วของเราเนี่ยก็จะชนไปด้านท้าย ซึ่งด้านท้ายเราก็จะชนต้นไม้สูงนะครับน่าจะเป็นต้นยูคานะครับถึงต้นยูคาตรงนู้น นะครับแล้วก็มาตามคันนาที่ผมยืนเลยนี่นะครับตามคันนาที่ผมยืนเลย เนี่ยนะครับ และคันนาเนี้ยก็จะไปชนด้านหน้าที่ จะไปชนด้านหน้าที่นะครับซึ่งที่ดินแปลงเนี้ย หกไร่ซ่องงาน สี่สิบตารางวาเนี่ยด้านหน้าที่เนี่ยกว้างอยู่ราวประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด เมตร ส่วนด้านล่างนะครับส่วนด้านล่างที่ว่าติดกับต้นยูคานะครับด้านล่าง ด้านล่างที่ติดกับต้นยูคานะครับจะกว้างอยู่ราวประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า เมตรประมาณ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า เมตรนะครับด้านล่าง ส่วนด้านข้างนะครับด้านข้าง ด้านข้างเนี่ย จะลึกลงมาประมาณราวๆสองร้อยสิบเมตรนะครับสองร้อยสิบเมตรทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งนู้นที่ติดกับรั้ว เอ่อเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ฝั่งที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็ประมาณสองร้อยสิบเมตรโดยประมาณนะครับโดยประมาณ ซึ่งที่ดินแปลงเนี้ย ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงเหมาะมาปลูกบ้านทำสวนคนที่กำลังหาพื้นที่ประมาณ ห้าถึงหก ไร่แล้วก็เดินทางสะดวกติดถนนลาดยาง ซึ่งถ้าเรามองตามกล้องนะครับถ้าเราไปทางซ้ายเนี่ยทางซ้ายมือตามกล้องนะครับท่านตามกล้องในทางซ้ายเนี่ยเราจะไปบ้านท่าเสด็จ ซึ่งเราจะไปบ้านท่าเสด็จจากตรงเนี้ยไปบ้านท่าเสด็จก็จะมีพวกสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่เอ่อโรงเรียนบ้านท่าเสด็จตลาดสด เอ่อเซเว่น นะครับจะเป็นเอ่อตรงนั้นจะติดถนนเส้นสามตรงซ่องนะครับประมาณเก้ากิโล แต่ถ้าเราไปทางขวามือถ้าเราไปทางขวามือตรงนี้นะครับเราไปทางขวามือ เราจะไปอีกประมาณราวๆไปทางขวามือเนี่ย เราจะไปอีกประมาณราวๆ สองกิโลเมตรสองกิโลเมตรนะครับไปราวๆประมาณสองกิโลเมตรเนี่ย เราจะไปเจอถนนเส้นสามสามสาม ถนนเส้นสามสามสามนะครับเราจะไปเจอเอ่อวัดดอนคาตลาดนัดดอนคาแล้วก็เซเว่นร้านสะดวกซื้อคือเอาง่ายๆครับตรงเนี้ยร้านสะดวกซื้อหรือว่า ร้านค้าซื้อกับข้าวซื้ออะไรก็ตามแต่นะครับถ้ามาอยู่ตรงนี้ สะดวกสบายครับเพราะว่าแถวเนี้ย ไปได้ทั้งสองทางไปถนนเส้นสามสองสองไปถนนเส้นสามสามสามแล้ว เราเข้าจากถนนสามสี่หกศูนย์ สามสี่หกศูนย์นะครับสระแก้วพระประชัย สามสี่หกศูนย์เข้ามาประมาณ สามจุดสี่ กิโลก็จะมาถึงที่แปลงนี้เลยแปลงนี้นะครับนี่แปลงนี้ แล้วก็ที่แปลงเนี้ยจะห่างจากตัวเมืองสุพรรณบุรีเลยนะครับตัวเมืองสุพรรณบุรีประมาณ ยี่สิบสี่กิโลเมตร แล้วก็จะห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะครับประมาณหนึ่งร้อยสี่กิโลเมตรหนึ่งร้อยสี่กิโลเมตรนี่เดินทางง่ายเลยครับเดินทางประมาณสัก ไม่ถึงชั่วโมงครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีก็ถึงแล้วที่แปลงนี้นะครับ ไกลมากไกลจากเอ่อกรุงเทพมาก คือเดินทางสะดวกสบายครับแล้วก็ถนนที่เราเดินทางเนี่ยเราเข้าจากถนนหลักเข้ามานี่ก็จะเป็นถนนลาดยางเข้ามายันหน้าที่เลย นะครับแล้วก็ด้านหน้าที่เนี่ยก็จะมีลอกคลองเป็นคลองสาธารณะผ่านหน้าที่แล้วนะครับ แล้วก็ปีหน้ามีงบประมาณจะมาลอกคลองด้านหน้าที่ให้มันกว้างขึ้นนะครับให้มันกว้างขึ้นแล้วก็ น้ำเดินทางได้สะดวกขึ้น ขนาดณตอนนี้เราเห็นไหมครับว่าเนี่ย ก็จะเป็นทุ่งนาเขียวขจี เนี่ยนะครับ คือเรื่องน้ำท่วมเนี่ยตัดทิ้งไม่ได้เลยตรงนี้น้ำไม่ท่วมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเรื่องน้ำท่วมเนี่ยตัดทิ้งไม่ได้เลย แล้วก็ เรื่องถนนหนทางนี่สะดวกสบายมากๆเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปทรงแปลงนะครับว่าเป็นยังไงเนี่ยครับ เราเห็นไหมครับเนี่ย ที่ดินน่าจะกว้างอยู่ประมาณห้าสิบเมตรถ้าเรามาจากเอ่อโรงเรียนบ้านท่าเสด็จสระแก้วนะครับเราจะมาทางนี้ มาจากเอ่อประมาณเก้ากิโลก็จะเป็นถนนลาดยางแล้วก็ผ่านนั้นมาจากสระแก้วมาเส้นสามสี่หกศูนย์พอมาเส้นสามสี่หกศูนย์เขาจากสามสี่หกศูนย์มาอีกประมาณ สามจุดสี่ กิโลก็จะเป็นถนนลาดยางเดียวเข้ามาถึงที่แปลงนี้เลยครับ หน้ากว้างประมาณห้าสิบเมตร ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเมตร แล้วก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ นี่นะครับ ด้านล่างจะกว้างอยู่ประมาณสี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้าเมตรโดยประมาณนะครับโดยประมาณแล้วก็ความลึกเข้ามาก็อยู่ประมาณสองร้อยสิบเมตรสองร้อยสิบกว่าเมตรเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านคนที่เราติดกับพื้นที่ของเรานะครับนี่ บ้านคนตรงนี้ก็เป็นบ้านคนครับเราเข้ามาเรามีเพื่อนบ้านหมดและย่านตรงนี้จะมีไฟฟ้าน้ำประปาผ่านและอยู่เขตเทศบาลไฟฟ้าน้ำประปาผ่านมีไฟทาง นะครับแล้วก็มีน้ำเอ่อท่าอุดมสมบูรณ์ที่สามารถดึงผ่านมาห้าที่แปลงนี้ได้แต่ถ้าเราไปตรงนี้อีกประมาณสักสองกิโลไม่เกินสองกิโลเราจะไปเจอถนนเส้นสามสามสาม ไปเจอถนนเส้นสามสามสามนะครับ เอ่อ search อยู่ได้เลยเส้นสามสามก็จะไปตรงนั้นจะเป็นดอนคา ก็จากเอ่อวัดดอนคาตรงนั้นก็จะมีตลาดนัด แล้วก็มีร้านสะดวกซื้อเซเว่นใกล้มากสองกิโลเองใกล้มากๆลองมาดูพื้นที่จริงครับถือว่าใกล้มากนี่นะครับผมตรงนี้เป็นลาดยางกว้างอยู่ประมาณเก้าเมตรรถส่วนกันได้ นะครับ นี่ สวยครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราสามารถขุดบ่อไว้ด้านล่างนะครับสามารถขุดบ่อไว้ด้านล่าง หรือตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็ปลูกบ้านด้านหน้าหรือจะปลูกบ้านตรงกลางก็ได้มาปรับพื้นที่เป็นโคกนอกนานะครับตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ ราคาถือว่าไม่สูงนะครับเพราะว่าอีกอย่างตรงนี้ เป็นเขตอำเภอเมืองติดกับอำเภอติดกับเขตอำเภออู่ทอง เพราะว่าเราไปจากเราไปทางขวามือตามกล้องเนี่ยครับไปประมาณสัก หนึ่งกิโลกิโลกิโลนิดๆนะครับเราก็จะเจอเป็นเขตของอู่ทองแล้วตรงนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยคือยังเป็นเขตของตำบลสระแก้วนะครับ ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ถ้าใครสนใจที่หกไร่ซ่องงานสี่สิบตารางวาแปลงนี้ ถ้าสนใจที่ดินแปลงนี้ก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับเบอร์โทรตามที่ผมลงไปเลยคือศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เอ็ม ค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเนอร์ครับผม เพราะว่าที่ดินแปลงนี้เวลามาดูที่จริงอะดูไม่ยากครับเพราะว่าที่ที่เป็นที่นานะครับเขาจะทำคันนาไว้ชัดเจน จะไม่ค่อยกิน กินเขตกินอะไรใครนะครับ เพราะว่านาเนี่ยเขาจะทำคันนากั้นไว้เอาไว้กั้นน้ำกั้นอะไรเนี่ยเขาจะมีคันนากั้นไว้นะครับ ก็เป็นที่ดีงามอีกหนึ่งแปลงนะครับสำหรับที่แปลงนี้ บรรยากาศคือบรรยากาศน่าอยู่มากครับบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งเลยสำหรับที่แปลงนี้นะครับ นี่นะครับ พื้นที่ขนาดนี้เราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลย ขุดบ่อทำร่องปลูกสวนแล้วก็มีพื้นที่ไว้ทำนาปลูกบ้านทำโคกนอกนาโมเดลครับ แล้วทางผมเองเนี่ยทางเราเองก็มีบริการร่างการค่ายนะครับสำหรับที่แปลงนี้ ไม่ว่าจะติดต่อเรื่องเอ่อแมคโครสิบล้อที่จะเข้ามาปรับพื้นที่ทางเราก็มีบริการร่างการค่ายไม่ว่าจะเป็นขุดร่องทำสวนขุดโคกปลูกบ้าน หรือว่า ทำโคกนอกนานะครับทางเราก็มีบริการร่างการค่ายแล้วก็โทรมาสอบถามมาปรึกษาเรื่องที่ดินแปลงนี้ถ้ามาซื้อไปหรือว่าจะซื้อ หรือว่าจะทำร่างการค่ายก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ก็เบอร์โทรตามที่ผมลงไปเลยคือศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ดนะครับ แล้วก็ถ้าใครมาซื้อที่ดินแปลงนี้ก็ผมไปนะครับเอ่อ หกไร่สองงานสี่สิบตารางวาแปลงนี้นะครับถ้าใครมาซื้อกับผมไปก็ทางเราเองก็จะมีการวาดรูปให้นะครับก็จะเป็นการวาดรูปเหมือนนะครับ หรือว่าจะเป็นรูปวิวทิวทัศน์ของที่ดินที่เราซื้อไป หรือว่าจะเป็นรูปอื่นๆที่อยากให้วาดทางเราก็วาดให้ได้นะครับโดยไม่คิด ค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นและรูปอันนี้จะส่งยันถึงหน้าบ้านเลยนะครับ รูปตัวอย่างเราก็จะมีให้ดู แล้วก็ ที่ดินเนี่ย ทางเข้าทางออกเนี่ยทางผมเองก็จะมีคลิปต้นคลิปเป็นต้นคลิปนะครับเป็นทางเข้ามายันที่แปลงนี้นะครับ ก็จะมีให้ดู ตอนนี้ผมเดินมายันหน้าที่ละ คือเขตของเราก็สุดตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนี่นะครับ เราเห็นด้านหน้าไหมครับตรงนั้นเป็นถนนลาดยางไฟฟ้าน้ำประปาผ่านมาแล้ว นี่นะครับ บรรยากาศดีครับเนี่ยลมพัดตลอดเลย คือมาอยู่ตรงนี้เอาง่ายๆครับเย็นสบายเอาว่าเป็นเย็นสบายนะครับ และย่างเรามีเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านตรงนี้เอ่อคนเอ่อ ผู้คนบริเวณนี้นิสัยดีทุกคนนะครับ ไม่มีเป็นพิษเป็นภัยแล้วไม่ได้เปรี้ยวนะครับตรงนี้ไม่ได้เปรี้ยวเพราะว่ามันเป็นถนนมันเอาง่ายๆครับมันเป็นถนนลัดที่ว่าจากตำบลสระแก้วเนี่ยมาตำบลเอ่อมาตำบลดอนคาระหว่างอำเภอเมืองมาอำเภออู่ทองมันจะเป็นทางลัดนะครับ ซึ่งทางลัดตรงนี้มันจะเป็นถนนลัดยาง เนี่ยลัดยางเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยติดถนนลัดยางเลย ซึ่งถ้าเราเองเรามาซื้อที่แปลงเนี้ย เราจะทำทางเข้าเพิ่มเนี่ย เราก็สามารถฝังท่อให้มันกว้างขึ้น นะครับแล้วก็ทำทางเข้า ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงนะครับสำหรับคนที่ สนใจที่นา ต้องการที่จะมาทำนานะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ด้านหน้าที่แล้วนะครับนี่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคูสาธารณะที่ผ่านหน้าที่ไป ตรงนี้ด้านหน้าที่ก็จะกว้างอยู่ราวประมาณห้าสิบเมตรนะครับเนี่ยข้างรั้วนี่เลยข้างบ้านบ้านเพื่อนบ้านนี่เลยครับเนี่ย เราก็จะตรงยาวไปยันด้านท้ายที่เนี่ยครับเลาะไปก็จะชนทางต้นยูคาด้านล่างนะครับแล้วก็จะเลาะตรงคันนาที่ผมยืนมานี่นะครับ สี่เหลี่ยมพื้นผ้าครับตามที่ผมดูตารางในคลิปเลยนะครับ เนี่ยครับร่องน้ำน้ำท่าสะดวกสบายครับที่แปลงนี้ก็เหมาะมาทำแบบโคกน่องนานะครับโคกน่องนาแล้วก็ทำบ้านพักเอ่อแล้วก็ ทำโซนทำอะไรครับบริเวณนี้ก็ กินเรื่องกินอะไรนะครับกินพวกลาหมูลาไก่ก็ไม่มีรบกวนน้ำไม่ท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบริเวณนี้แล้วก็ย่างอยู่ในเขตตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี เดี๋ยวผมขอย้ำนะครับที่แปลงนี้ค่ายหกไร่ซ่องงานสี่สิบตารางวา อยู่ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดจังหวัดสุพรรณบุรีโฉนดเป็นครุฑแดงนอซ่อสี่จอนะครับ ค่ายไร่ละ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ราคาเนี้ยพอพูดคุยกันได้ครับพอพูดคุยกันได้ค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้หมดครับ บริเวณนี้นะครับ เนี่ยที่เราเห็นก็คือติดถนนลาดยางเลยไฟฟ้าน้ำประปาตามที่เราเห็นเลยครับ นี่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะไปท่าเสด็จเนี่ยครับเราจะเห็นมีพวกรถหกล้อรถสิบล้อวิ่งได้นะครับ กว้างอยู่ประมาณน่าจะประมาณเก้าถึงสิบเมตรตรงนี้นะครับถนนเนี่ย คือเอาง่ายสิบล้อส่วนได้สบายๆครับตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้ไปอีกประมาณกิโลกว่าถึงสองกิโลเราก็จะไปดอนคานะครับ ไปโอ้โหถนนเส้นสามสามสามนี่นะครับ ไฟฟ้ามีไฟทางนะครับ ตรงนี้ ก็เหมาะมาทำสวนครับ แล้วก็อย่าลืมเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเยี่ยมชม channel ของเอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเนอร์อย่าลืมเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมเลยคือกดกระดิ่งติดตาม จะได้ทันคลิปที่ผมเอาลงให้ดูกัน ไม่ว่าจะชอบที่แปลงหกไร่ซ่องงานสี่สิบตารางวาแปลงนี้ไร่ละ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท อ่าก็โทรมาสอบถามกันได้ หรือจะเป็นแปลงอื่นเราก็มีลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีบริการร่างการค่าย มีบริการร่าง เอ่อการค่ายก็มีขุด มีเอ่อคลิปที่เราขุดเอ่อที่ดินกันขุดแต่งที่ดินว่าไม่เป็นทำร่องทำสวนปลูกบ้านหรือว่าเป็นโคกต้องนานะครับ ก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามกับผมได้นะครับ เอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเนอร์ครับผม เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด ก็ตรงนี้ก็เป็นแปลงดีๆหนึ่งงะดีๆงามๆหนึ่งแปลงนะครับ ที่ทางผมเองเลยแนะนำเพราะว่าแปลงนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้าและสวยมากๆแล้วว่าบริเวณนี้มีเพื่อนบ้าน และเดินทางสะดวกครับร้านค้าร้านสะดวกซื้อคือสะดวกมากๆ ก็ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้ไงก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับผมติดถนนลาดยางที่เราให้ดูกันเลย ก็ยังไงวันนี้ผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับผม